สวัสดีครับ เสียงแหบหน่อยเนาะนะตอนเช้านะครับ จิบกาแฟแล้วก็นั่งโม้อะไรก็ไม่รู้ นะฮะ ก็ร้ายสาระนะครับร้ายสาระ ลงทุกวันเลยโม้ทุกวันเลยนะบางวันก็โม้ไม่ทันก็ไม่ได้ลง นะครับโอเคนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของ การพูดถึงวัตถุมงคลต่างๆนั่นแหละนะครับการสร้างความไปเป็นมาพูดคุยกันต่างๆนานาพระใหม่พระเก่าทั้ง เขาเรียกอะไร เก่าใหม่เก๊อะไรก็ว่ากันไป เนาะสำหรับคนที่ชื่นชอบไม่มีเวลาไปเดินสนามนะไม่มีเวลาไปเขี่ยกอง หรือไม่รู้จะศึกษาค้นคว้าข้อมูลตรงไหนหรือขี้เกียจไปหาอ่านนะฮะ อยากฟังอย่างเดียวไม่อยากอ่านไม่อยากหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนาะนะครับโอเคนะครับอันนี้เขาเรียกไม่ใช่ไก่นะอันนี้ไม่ใช่ไก่นะ เขาเรียกว่านกสาลิการวยทรัพย์วัดปากน้ำโจ้โล้นะฮะฉะเชิงเทรานะพระอาจารย์เอกลักษณ์ปัญญาขโม นะฮะ ก็ เป็น รูปไก่นี่แหละโอ้ไม่ใช่เป็นรูปนกนี่แหละดูเผินๆเหมือนรูปไก่เนาะที่แรกนึกว่าเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโก นะครับอันนี้ไม่ใช่นะลักษณะ นกสาลิกาก็เป็นอย่างนี้แหละผมก็ไม่เคยเห็นตัวจริงหรอกนะฮะ นะครับ นกสาลิกา นะฮะ รวยทรัพย์ นี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เนื้อทองระฆังนะครับเหยียบบน ยืนอยู่บน ไม่ใช่เรือนะเป็นเงินของคนจีนน่ะ เป็นเงินของคนจีน นะครับ เป็นเงินของคนจีน ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ จำไม่ได้ตำลึงเงินตำลึงของคนจีนน่ะนะฮะ ก็ นกสาลิการวยทรัพย์นะหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามหาเสน่ห์ลิ้นทองนะครับเป็นวัตถุมงคลนะครับของวัด ปากน้ำโจ้โล้นะครับอำเภอบางคล้านะจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สร้างนะแล้วก็อธิษฐานจิตโดยพระครูประหลัด เอกลักษณ์ ปัญญาขโม นะครับ ก็ พระครูประหลัด เอกลักษณ์ปัญญาขโมเนี่ย อายุยังไม่เยอะนะเขาบอก43พรรษาหรือเปล่า43ปี40กว่าหรือเปล่านะครับยังไม่เยอะแต่ว่าเป็นพระนักพัฒนา นะครับ ก็ เป็นพระนักพัฒนาเป็นพระนักเทศอะไรสักอย่าง นี่แหละ นะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดพุทธพรหมยานนะครับพิชารามนะครับตั้งอยู่บนเกาะลัดตำบลคลองเขื่อนอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับที่มีความเกี่ยวเนื่องกับวัดปากน้ำโจโลเนี่ยเพราะว่าท่านไปบูรณะวัด นะท่านไปบูรณะวัดปากน้ำโจโลนะครับแต่ว่าท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดคลอง วัด พุทธพรหมยานพิชารามนะครับ เขาบอก ท่านเป็นพระนักพัฒนานะแล้วก็มักถูกเรียกว่า เป็นลูกนอกวังก็ไม่เข้าใจว่า ลูกนอกวังแปลว่าอะไรเนาะในกลุ่มศิษยานุศิษย์นะครับ แนวทางการสอนก็เน้นสอนธรรมะที่เข้าใจเข้ากับยุคสมัยเรื่องการใช้ชีวิตพลังใจและความเข้าใจในกฎแห่งกรรมก็เหมือนการเทศทั่วไปนั่นแหละ คิดว่านะครับเพราะผมก็ยังไม่เคยฟังเทศฟัง <laughs> อะไรจากท่านแต่ก็น่าจะประมาณนั้นแหละพระเทศเนาะนะครับ ก็ วัตถุมงคลเนี่ยก็มีหลายอย่าง นะครับ เหรียญพลังพุทธนิมิตนะครับพิธีเจิมยันนะเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับ ก็จะ เป็นพระนักพัฒนาด้วยแล้วก็เป็นพระที่ทำพิธีกรรมด้วย นะครับทำพิธีกรรมด้วยนะครับ ก็ ถือว่าเรียกมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ นะครับวัดปากน้ำโจโลเนี่ยนะครับก็มีชื่อเสียงโด่งดังจากโบสถ์สีทองทั้งหลังนะครับ ท่านก็ เรียกนะ ท่านเป็นผู้นำในการปรับปรุงวัดนะให้มีความงดงามอลังการดั่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นะเป็นที่สักการะและเสริมสร้างจิตใจแก่ผู้คนนะครับ แล้วก็ จากเดิมเนี่ยพระอุโบสถเนี่ยอุโบสถวัดปากน้ำโจโลเนี่ยก็เรียกทรุดโทรมตามกาลเวลาท่านก็ไปบูรณะนั่นแหละก็เลยมีความเกี่ยวเนื่องกันเนาะ นะครับ วัดปากน้ำโจโลโบสถ์สีทองนะครับในข้างในก็มีหลวงพ่อโตเป็นองค์เป็นพระประธานองค์ใหญ่จำลอง จากพระพุทธชินราชนะครับ ด้านหน้ามีรูปปั้นนะครับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชให้สักการะเพราะว่าตามประวัติเนี่ย เขาบอกว่าที่เรียกว่าโจโลเนี่ยว่าในช่วงทำศึกหรืออะไรนี่แหละพระเจ้าตาก นั่งเรืออะไรนะประทับเรือโลอะไรมานี่แหละก็เลยตั้งชื่อว่าปากน้ำโจ้โล้ นะครับ นั่นแหละพระเจ้า นั่นแหละที่มาของโจ้โล้นั่นแหละนะครับพระเจ้าตากสินวางแผนรบกับนั่นแหละ กับพม่านั่นแหละโดยการโล้เรือมาตามน้ำให้ข้าศึกตายใจ นะฮะ ก็ เลยเรียกว่า ปากน้ำโจโลนะครับหรืออีกตำนานก็เรียกว่าเขาจะเรียกชื่อปลากระพงว่าโจโลในภาษาจีนภาษาจีนนี่คือเป็นชื่อหนึ่งคือปลาชื่อปลากระพง นะครับ ก็ประมาณนั้นในส่วนของคร่าวๆเนาะส่วนใครจะ ลงลึกอะไรก็ไปอีกทีเนาะเพราะผมคงจะไม่อะไรเยอะนะครับส่วน วัตถุมงคล นะครับก็ เรียกอะไรนะ นกสาลิกาเนี่ยนะฮะเสริมเสน่ห์ให้แก่ผู้บูชานะครับเป็นผู้ออกไปทางเมตตาแหละนะครับพูดจากับใครใครก็เชื่อนะครับเสียงไพเราะพูดเสียงแหบเสียงแห้งแต่ว่า คนได้ฟังเสียงเนี่ยนะฮะก็จะ รู้สึกว่าไพเราะนั่นแหละก็คือเป็นที่มาของ นกสาลิกาเพราะมีเสียงที่ไพเราะนะครับ หลักๆก็คนที่แบบว่าเจรจาค้าขายหรือสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยนะก็จะนิยมวัตถุมงคล แบบนี้ เยอะอยู่พอสมควรเยอะอยู่มากนั่นแหละนะครับเชื่อว่าเขาบอกว่าเชื่อว่าช่วยในการสื่อสารและเจรจาธุรกิจให้สำเร็จพูดเงินได้เงินพูดทองได้ทองเนี่ยเหมาะสำหรับนักขายและก็นักทำธุรกิจ นะครับสำหรับนกสาลิกาเนาะ นะครับ ช่วยเรียกทรัพย์ช่วยหนุนดวงชะตาด้านการเงินนะครับผมก็พูดให้คนเชื่อนั่นแหละพูดให้คนเข้าใจพูดให้คนเชื่อฟังเชื่อนั่นแหละนะครับนกสาลิกาพูดให้คนฟังอ่ะ ก็คือนกสาลิการ้องแบบ เสียงกังวานนะเสียงไพเราะคนก็ต้องแบบสะกดใจคนนะพูดง่ายๆคล้ายๆแบบมนต์นะจังงังหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบ นะครับ เป็นนกสาลิกาขนาดเล็กประมาณ1นิ้วอ่ะโดยประมาณเนาะอันนี้เป็นเนื้อทองระฆังนะครับ ใต้ฐานเนี่ยนะฮะสำคัญก็คือตรงใต้ฐานเนี่ยจะอุดมวลสารพุทธคุณเช่นนะว่านมหาหลงว่าน สาลิกา นะครับแล้วก็จะมีการตอกโค้ด นะครับ ไว้ นะครับโค้ดตรงไหนบ้าง เนี่ย ไม่ได้ลงกล้องเนาะเนี่ยตอกโค้ดไว้เนี่ยวปน นี่โค้ดตรงเนี้ย วปนวัดปากน้ำโจโล นะครับผม ก็นั่นแหละวิธีบูชาก็ตั้งนะโม3จบนะแล้วก็สวดนะโอมสาลิกาเสน่หาลิ้นทองจินดามหาละลวยณรามมาช่วยละลวยสวาหะเมตตาพุทโธ นะฮะ ก็สวด ประมาณนี้แหละคาถานกสาลิกาเนาะแล้วก็หรือใช้คาถาหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์นะฮะมะกะอะปิสวด9จบก่อนออกจากบ้าน นะครับ ส่วนข้อห้าม ถ้าภาษาเรียกคาลัม <laughs> ถ้าภาษากลางเรียกข้อห้ามเนาะห้ามด่าทอและลบหลู่บิดามารดาครูบาอาจารย์หรือผู้มีพระคุณต่างๆนะครับห้ามผิดศีลข้อ3นะครับแล้วก็ห้ามพูดโกหกหลอกลวงเพื่อ นั่นแหละทั้งหมดก็เพื่อให้อานุภาพของวัตถุมงคลเนี่ยนะครับมีความ รวดเร็วรุนแรงมีความรวดเร็ว ในคำอธิษฐานในการสำเร็จผลนั่นแหละนะครับผม นกสาลิกาเนี่ยก็มีการสร้างหลายสำนัก นะครับผม ก็ หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยก็สร้างนะก็สร้างเยอะอยู่นะครับ สร้างอยู่ไอ้ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ เขาเรียกอะไร หาแบบ เจ๋งๆก็ยากอยู่นะครับ ก็ผมก็ ไม่รู้ว่าสำนักไหนแบบ เด็ดก็ยังไม่ได้สืบข้อมูลเยอะอะไรขนาดนั้นเอาใครมีข้อมูลอะไรยังไงก็เล่าสู่กันฟังหน่อยเกี่ยวกับประสบการณ์ของ นกสาลิกาเนาะ ก็ ใครใช้ของสำนักไหนบ้างนะครับก็ เล่าสู่กันฟังหน่อย นะครับเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งที่นักข่าวนักเจรจานักคุยโฆษกก็มักจะนิยมนะเพราะว่า ผู้ที่บูชาเนี่ยนะจะมีวาจา น่าฟังน่าไพเราะไพเราะจนน่าฟังพูดจาอะไรคนหลงเชื่อคนรักใคร่นะครับผม ก็เสียงเพราะพูดง่ายๆส่วนมากก็อยู่ในรูปแบบของเป็นนกเป็นตะกรุดด้วยตะกรุดก็มีนะตะกรุดสาลิกานะครับมีการทั้งแขวนแล้วก็ทั้งฝังด้วยนะหรือแม้กระทั่งการสักยันต์ นะครับผม สักลิ้นสักยันต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีอยู่ นะครับผม ก็ นกสาลิกาเนี่ยนะฮะ เขาบอกเสียงร้องเนี่ยกังวานเสียงกังวานเสียงไพเราะ นะครับกังวานเขาบอกกังวานสถานถึงสามภพ นะฮะ <laughs> กังวานสถานถึงสามภพเลยนะเวลานกไอ้ สาลิการ้องเนี่ยตั้งแต่สวรรค์มนุษย์แล้วก็บาดาล นะครับเวลานกสาลิการ้องเนี่ยนะครับบอกว่าเสียงไพเราะกังวานสถานถึงสามภพเลยแหละ นะครับทั้งสวรรค์นะครับสวรรค์ก็จะได้ยิน นรกแล้วก็ <laughs> ไม่ใช่สวรรค์นะฮะมนุษย์นะฮะแล้วก็บาดาล นะครับเสียงร้องกังวานเสียงเพราะมากนะครับสะกดได้ทั้งสามภพเขาว่ากันอย่างนั้นนะเป็นที่ไปที่มาไม่รู้จริงแท้ประการใดใครเคยได้ยินเสียงนกสาลิการ้องบ้างก็ เล่าสู่กันฟังหน่อยเนาะนะครับส่วนราคาการเช่าหาเนี่ยไม่ทราบนะครับไม่ทราบเลยนะครับน่าจะอยู่ที่หลักร้อยแหละ นะน่าอยู่ที่หลักร้อย นะครับ ก็ แล้วแต่ว่า วัดไหนนะบางวัดเนี่ยก็แพงๆหน่อยอย่างหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยเนี่ยก็แพงนะก็มีราคาขึ้นมาหน่อย นะครับ ก็มีเยอะอยู่ นะครับเนี่ย นะวัดปากน้ำโจ้โล้นะครับแล้วก็มีชื่อพระอาจารย์ใช่ไหมฮะ แล้วก็โค้ด ตรงนี้ นะแล้วก็ มวลสารที่อุดเข้าไปนี่มวลสารที่อุดเข้าไปตรงนี้ ปึ๊บเห็นไหม ประมาณนี้เนาะ นี่ นะครับ นกสาลิกานะครับสาลิการวยทรัพย์นะฮะเอ้าโอเคนะครับก็ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังกันหน่อยผมก็ไม่ยังไม่ได้ทราบข้อมูลอะไรลึกซึ้งขนาดนั้นนะครับโอเคเนาะนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจให้น้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ